ร่วมกัน ปฏิบัติ บูชา นำลึกนึกถึง องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งในวันนี้วัดป่าเลิศธรรมนิมิตร คลอง 11 จังหวัดปทุมธานี ถือว่าเป็น วัดป่า ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เป็นวัดสุดท้ายนะที่หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้น ในพื้นที่10 ไร่ แล้วก็ถือว่าเป็น วัดสุดท้าย นะที่หลวงพ่อสมเด็จหลวงพ่อวิริยัง ได้ปฏิบัติศาสนกิจ ดำรงความเป็น พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ แจกจ่ายธรรมคำสอนวิชาสมาธิให้กับประชาชน ก่อนที่หลวงพ่อท่านจะอาพาธก็ได้มาปฏิบัติศาสนกิจณวัดแห่งนี้ ถือว่าเป็นงานสุดท้ายที่ท่านได้ปฏิบัติ ซึ่งวัดป่าเลิศธรรมนิมิตที่อยากจะให้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติสมณกิจสมณธรรม ดำเนินตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามที่หลวงพ่อท่านได้ให้ แนวคิดเอาไว้ว่า เราทั้งหลายเนี่ยให้พากัน ดูแลรักษาพระพุทธศาสนา แล้วก็ให้พากันดูแลรักษาความจริงของพระพุทธศาสนาด้วย รักษาพระพุทธศาสนาด้วย และรักษาความจริงของพระพุทธศาสนาด้วย ความจริงคืออะไร ความจริงก็คือการ ประพฤติปฏิบัติ การดำรงไว้ ซึ่งธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นสัมมา คือความพอดี คือความถูกต้อง การปฏิบัติสมาธิภาวนา การศึกษาธรรมที่ประกอบด้วยศรัทธาและปัญญาอันแท้จริง ชื่อว่าเป็นการรักษาความจริงของพระพุทธศาสนา เราพุทธบริษัททั้งหลาย ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา เราได้มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในวันนี้ก็คือวันวิสาขบูชา เป็นการบูชาในวันเพ็ญเดือน 6 ขึ้นตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เนื้อแท้ใจความวันความสำคัญ ของวันวิสาขบูชาคืออะไร วันวิสาขบูชาถือว่า เป็นวันที่มี3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเดียว แต่ต่างคราวต่างวาระกัน คือเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานในวันเดียวกัน นอกจากจะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชนชาวพุทธแล้ว วันนี้ก็ยังเป็นที่ยอมรับ ของนานาชาติ ที่องค์การสหประชาชาติก็ได้ประกาศว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของโลกด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ได้เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา ได้เห็นความสำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นผู้ที่ ตรัสรู้ธรรมโดยชอบ เป็นผู้เห็นธรรมโดยชอบ แล้วนำธรรมนั้นมาแจกจ่ายสอนอบรมประชาชนชาวโลก ให้ได้เข้าใจได้ประพฤติปฏิบัติบังเกิดความสุข เกิดความสันติสุข เกิดความสันติภาพเกิดขึ้นในโลก ด้วยเหตุนี้องค์การสหประชาชาติ ชาวโลกจึงได้ยกย่องเชิดชูว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของโลก ถ้าเกิดเข้าใจตามเราชาวพุทธก็ว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน พระองค์ทรงประสูติ นะในตระกูลของกษัตริย์ นะที่เพียบพร้อมด้วยทุกสิ่ง ทุกอย่าง แต่พระองค์ก็ได้มาหวนคำนึงถึงภัยของวัฏสงสาร ว่าชีวิตมนุษย์เรา นะมีความเกิดมีความ แก่มีความเจ็บมีความตายเป็นธรรมดา ซึ่งเป็นภัยที่ทุกคนไม่สามารถที่จะ หลีกเล้นไปได้ ก็หวนคำนึงว่าทำยังไงถึงจะสามารถที่จะพ้นภัยแห่งวัฏสงสารไปได้ ออกศึกษาปฏิบัติหาหนทาง ต่างๆนานาหลายปี ว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ที่เป็นความทุกข์อย่างจีรังยั่งยืน ไปทรมานตัวเองก็ปฏิบัติมาแล้ว ก็ยังไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง จนพระชนมายุ 35 พรรษาพระองค์ก็ได้ ตรัสรู้ธรรม ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นธรรมที่เกิดขึ้นจากการรู้จากการเห็นจากการประพฤติปฏิบัติของพระองค์ จึงชื่อว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การพิจารณาในธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่ นั่นคือความทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คำว่ามรรคนี่แหละจะเป็นหนทางที่จะทำให้พ้นจากความทุกข์ไปได้ ท่านจึงบอกว่าถ้าเกิดมรรค แปดยังมีตราบใดพระอรหันต์ก็ไม่ว่างจากโลก นะคำว่ามรรคคือหนทางที่จะทำให้เกิด ความพ้นทุกข์ นะตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนถึงสัมมาสมาธิ ว่าเมื่อถ้าเกิดประพฤติปฏิบัติตามหนทางที่ชื่อว่ามรรคนี้แล้ว ก็จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล ความทุกข์ที่เกิดจากวัฏสงสารความทุกข์ที่เกิดจาก ความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความทุกข์ที่เกิดจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ปฏิบัติตามองค์มรรคจนถึงสัมมาสมาธิ นะก็คือการ ทำจิต นะให้ปราศจากอารมณ์ ทำจิตให้เป็นสมาธิทำจิตให้เป็นหนึ่ง ด้วยจิตของเรา ก็มีลักษณะของใจของจิตมันเอง กวัดแกว่ง ง่ายเที่ยวไปไกลห้ามยากรักษายาก นะควบคุมยากเนี่ยเป็นจิต นะคิดฟุ้งซ่านนานับประการรับอารมณ์ต่างๆมากมายเข้ามาสู่ใจของเรา หนทางไหนที่จะสามารถเพิ่มพูนกำลังให้จิตใจของเราได้ หนทางหนึ่งก็คือการ ทำสมาธิภาวนา คือการพัฒนาจิตของเราให้มีพลัง ที่หลวงพ่อวิริยังค์ท่านบอกว่าทำสมาธิเป็นการสะสมพลังจิต เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นความสงบเกิดขึ้นความรู้เท่าทันใจก็เกิดขึ้น ความรู้เท่าทันเมื่อพลังจิตเพิ่มขึ้นในใจทวีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็สามารถที่จะเกิดฌานเกิดญาณเกิดวิปัสสนาต่างๆด้วยสมาธิ นะเมื่อเกิดฌานเกิดญาณต่างๆแล้วเมื่อพลังจิตเพียงพอแล้วก็สามารถที่จะเจริญวิปัสสนา การเจริญวิปัสสนาก็คือการพิจารณาให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง ในไตรลักษณ์ นะคำว่าไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา นะความเป็นทุกข์ความไม่แน่นอนความไม่มีตัวตน ด้วยอำนาจของพลังจิตที่พิจารณา แล้วเกิดความรู้แจ้งและเห็นจริงในสิ่งนั้น เมื่อรู้แจ้งเห็นจริง ก็ บรรลุซึ่ง ความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะญาณต่างๆและวิปัสสนาญาณก็เกิดขึ้น ท่านจึงบอกว่าการ ทำสมาธิ นะการปฏิบัติ พัฒนาจิตตามแนวทางแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นแนวทางที่จะทำให้เกิดความรู้แจ้งและเห็นจริง อย่างแท้จริง นี่คือการตรัสรู้ธรรม หลังจากที่พระองค์ทรง ตรัสรู้ธรรม นะใน ญาณต่างๆแห่งการตรัสรู้ ในวันวิสาขบูชาแล้ว พระองค์ก็ได้ ออกประกาศธรรมคำสอนแจกจ่ายธรรมคำสอนให้กับพุทธบริษัท ได้เข้าใจได้เห็นตามที่พระองค์ทรงเห็น โดยกลุ่มแรกพระองค์ก็ไป แสดงธรรม นะให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ให้เข้าใจว่าการทรมานตนก็ดี การหมกมุ่นในกามก็ดี ไม่ใช่แนวทางที่เป็นแนวทางที่ถูกต้อง พระองค์ทรงแสดงว่าแนวทางที่ถูกต้องก็คือคำว่า มัชฌิมาปฏิปทา คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็คือการดำเนินตามอริยมรรค นะมีองค์8ประการ นะตั้งแต่สัมมาทิฏฐิถึงสัมมาสมาธิอย่างนี้เป็นต้น หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ ประกาศศาสนาประกาศคำสอนให้กับมวลหมู่พุทธบริษัทได้เข้าใจ นะจน พระชนมายุ 80 พรรษา หรือว่าวันวิสาขบูชาเวียนมาคำรบเมื่อพระชนมายุ 80 พรรษา พระองค์ก็ได้ ปรินิพพาน คำว่าปรินิพพานก็คือการ ตัดแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลาย นะที่ว่าปรินิพพาน ถ้าเกิดคนเราทั่วไปเสียชีวิตหรือว่าตายก็เรียกว่า เสียชีวิตแล้วก็ตายไป แต่ว่าถ้าเกิดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตัดแล้ว นะซึ่งกิเลสทั้งมวลตัดแล้วซึ่งวัฏฏะสงสารทั้งหลายท่านเรียกว่าปรินิพพาน ดังนั้นเราพุทธบริษัท เราก็ถือปฏิบัติกันอย่างนี้มา ถืออะไรบ้างหนึ่งก็คือถือแนวทางประพฤติปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงแม้พระองค์จะปรินิพพานมาแล้ว 2,500 กว่าปี แต่เราพุทธบริษัทก็ยังประพฤติปฏิบัติช่วยกันดำรงรักษาคำสอนนั้นไว้จวบจนถึงปัจจุบัน เราก็ยังประพฤติปฏิบัติดำรงรักษาคำสอนนั้นต่อมาเรื่อยๆ แล้วก็จะช่วยกันดำรงรักษา ให้กับลูกให้กับหลานให้กับคนที่เกิดมาในภายหลังให้ได้ประพฤติปฏิบัติ ประการหนึ่ง ประการที่สองเราก็ยัง พากันประพฤติปฏิบัติเพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระองค์ ในการปฏิบัติบูชา เมื่อปีไหนเวียนมาบรรจบวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชา เราก็ถือปฏิบัติกันโดยการใส่บาตรบ้างโดยการถือศีลประพฤติปฏิบัติธรรมบ้าง โดยการเวียนเทียนบ้างโดยการรักษาคุณงามความดีบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่เราถือปฏิบัติกันมา 2,500 กว่าปี จวบจนมาถึงยุค ปัจจุบันของพวกเราเราก็ยังพากันประพฤติปฏิบัติอยู่ นี่ถือว่าเป็นการช่วยกันดำรงรักษาไว้ ในวันวิสาขบูชาถ้าเกิดจะใคร่ควรพิจารณาธรรมแล้วบังเกิดธรรมอะไรบ้าง ถ้าเกิดจะพิจารณาธรรมจริงๆในวันวิสาขบูชาบังเกิดสิ่งสำคัญเกิดขึ้นคือการประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ถ้าเกิดจะมาใคร่ควรดูธรรมพินิจพิจารณาดูธรรมที่เกิดขึ้นในการประสูติ ก็จะหมายเอาธรรมที่ชื่อว่าความกตัญญูกตเวทิตา หรือว่าความกตัญญูกตเวที ท่านบอกว่าบุคคลหาได้ยากมีสองอย่างหนึ่งก็คือบุพการีบุคคลผู้ที่ทำอุปการะก่อน มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ทำอุปการะกับเราก่อน จึงชื่อว่าเป็นบุพการี ประการที่สองก็คือกตัญญูกตเวทีคือผู้ที่รู้บุญคุณท่าน สำนึกในบุญคุณท่านแล้วเราก็ขวนขวายหาแนวทางหาวิธีการหาโอกาส ในการตอบแทนซึ่งบุญซึ่งคุณท่านชื่อว่ากตัญญูกตเวที คำว่าประสูติหรือว่าการเกิดขึ้น ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีการเกิดของคนเราทั่วไป จึงมีธรรมข้อหนึ่งที่ควรที่จะบังเกิดขึ้นในใจของเราก็คือความกตัญญูกตเวที การเกิดก็มีหลายอย่าง คนเราเกิดขึ้นมาจากท้องพ่อท้องแม่ การเกิดขึ้นมาจากท้องแม่พ่อได้ดูอุปการะ นะให้การทนุถนอมเลี้ยงดูก็เรียกว่าการเกิด พระสงฆ์นะเป็นลูกชาวบ้านได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาได้ผ่านการอุปสมบทอันนี้ก็เรียกว่าการเกิดอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นคำว่าการเกิดขึ้น นะจึงต้องมีผู้ที่ทำอุปการะก่อน เมื่อมีผู้มีอุปการะก่อนก็ต้องตอบแทน ต้องมีคุณธรรมที่ชื่อว่าความกตัญญูกตเวที คือการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก่อนพระองค์ก็เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ หลังจากที่ตรัสรู้ธรรม ได้เกิดธรรมขึ้นมา ก็ได้นำธรรมมาสั่งสอนพวกเรา เราก็ตอบแทนบุญคุณ โดยการดูแลรักษาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาคุณธรรมที่ชื่อว่าความกตัญญูก็เกิดขึ้น ถ้าเกิดจะหมายเอาคำว่าความ ประสูติหรือการเกิด ธรรมที่เราควรจะมีก็คือความกตัญญูกตเวที ประการที่สองคือการตรัสรู้ ธรรมที่เกิดขึ้นในการตรัสรู้ถ้าเรียกว่าอริยสัจสี่ คือทุกข์มีสมุทัยมีนิโรธมีมรรค นะให้เราพิจารณานะความทุกข์คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย ความพลัดพรากจากสิ่งอันไม่เป็นที่รักที่พอใจ อันพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจ การประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ เมื่อเกิดความทุกข์เกิดขึ้น นะก็มีสมุทัยคือสาเหตุ มีนิโรธคือการดับ มรรคคือแนวทาง ให้เรามาพิจารณาเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นในใจของเรา ความไม่สบายใจเกิดขึ้น ในใจของเราก็พิจารณาใคร่ครวญว่าสาเหตุจากอะไร วิธีการยังไงบ้างที่จะดับทุกข์ได้ แล้วก็ขวนขวายประพฤติปฏิบัติหาแนวทางนั้น เรียกว่านำธรรมมาพิจารณา อันสุดท้ายก็คือปรินิพพาน ธรรมที่พิจารณาใน หัวข้อปรินิพพานก็คือความไม่ประมาท นะซึ่งเป็นธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เตือนใจของพุทธบริษัททุกคนอยู่แล้ว ว่าวยธรรมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปเดทะ คือร่างกายสังขารมีการเกิดขึ้น นะเป็นธรรมดา นะแล้วก็ย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดา จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมแล้วก็ยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นี่ถือว่าเป็น สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ฝากไว้ให้กับเรา ว่าทุกคนเกิดมานะมีความไม่แน่นอนของชีวิตมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแล้วเนี่ยเราก็ยังพิจารณา ยังความไม่ประมาทให้เกิดขึ้น การที่จะยังความไม่ประมาทให้เกิดขึ้นก็คือประพฤติปฏิบัติขวนขวายซึ่งคุณงามความดี การให้ทาน การรักษาศีล การทำสมาธิภาวนา การฝึกใจ แล้วก็พิจารณา ว่าชีวิตของเราก็ไม่รู้ถึงวันไหน ไม่รู้ดำเนินไปถึงเมื่อไหร่ ในช่วงชีวิตที่มีชีวิตอยู่ก็ทำซึ่งคุณงามความดี ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดี ทำประโยชน์แก่ตนเอง ทำประโยชน์ต่อบุคคลอื่น ทำประโยชน์ต่อสังคม ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาท นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติสอนใจ เราถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีที่ได้เกิดมาในพระพุทธศาสนา ได้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ เมื่อเราโชคดีอย่างนี้เราก็นำความโชคดีนี้เป็นกำไรให้กับชีวิตในการประพฤติปฏิบัติ นะสร้างสรรค์คุณงามความดี นะประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีของเรา ดังนั้นเราพุทธบริษัททั้งหลายในวันนี้เราก็จะได้ นะร่วมกันปฏิบัติบูชาอีกครั้งหนึ่งในวัดป่าเลิศธรรมนิมิตร นะโดยการ เวียนเทียน นะรอบอุโบสถนะรอบองค์พระปฏิมากร ที่ว่าเป็นพระพุทธสิริโสภณซึ่งเป็นพระประธานที่ตั้งตระหง่านประดิษฐานในพระอุโบสถ เราเพื่อที่จะเกิด คุณงามความดีเกิดบุญเกิดกุศลกับเราท่านทั้งหลาย ก็ให้พุทธบริษัททั้งหลายได้น้อมนำธรรมเข้ามาประพฤติปฏิบัติในใจของเรา เพื่อที่จะทำให้เกิดประโยชน์และเกิดความสุขแก่เราท่านทั้งหลายตลอดกาลและนาน ก็ขอให้ทุกท่านได้ เจริญในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า บรรลุซึ่งธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในปัจจุบันและอนาคตกาล โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ